เอาหัวหอยเลย ล้วนๆ เลย
เชอรี่ใช่ไหมคะ
เชอรี่ เชอรี่
มดแดงหมดเลยนี่
มดแดง
โอ้ ได้การ
ใส่มดแดง โอ้ย
ผ่านไฟบ่นี่
ผ่านอยู่บ่ บ่ต้องผ่าน <laughs> มันรุ่นผ่านไฟเนาะ ใส่ละแป้งนัว ใส่ละแป้งนัว
แป้งนัวระวังเด้อ กับเกลือ เออ เอานั่นแน่นอน นี่ในกระปุกบ่แน่นอนเด้
เออ นี่แป้งนัว แป้งนัวนี่ ใส่แป้งนัวจักหน่อย
ก้อยหอยเชอรี่นะคะ
ใส่หลาย ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ แล้วแต่
เชอรี่
บ่สมพ่อๆ หรอ
ใส่หลายแซ่บหลาย เพิ่นว่า
ก้อยหอยเชอรี่
เชอรี่ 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 อันนี้ใส่หน่อยก็ได้ดอกนี่
เกลือ
แม่น
โอ้ พี่พ่อใส่เกลือ
ใส่โลด มันกับปริมาณมันไกลกันหลายแล้ว
โอ้ย
ฟงเลยใส่หลาย ต้องเอามาสดๆ เลยเด้นี่ มดแดงมาทั้งต้นเลย มดแดงก็ได้
งานนี้เอาต้องหอยบ่อปานบ่
บ่ บ่เกี่ยวปลา งานนี้งานกินหอย
เวลา
หอยเชอรี่ ลองเบิ่ง ลองซิมมึงดู ไม่เต้า
กูซิมตัว หอมหอย
หอมห่วยเลยนี่ เฮ้ย โอ้ย แต่มดแดงเจ้าสิใส่บักนาวได้บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว ยังอันนี้ดิ
มดแดงก็หลายบ่ยังสิ
มดแดงหลายเจ้ามาใส่ได้บ่ อันใด โอ้ ยังอันนี้
ยังอะ
ยังอันของโปรดเพิ่น
ปีกล้วยบ่
แม่นดอก
ใส่ปีกล้วยนะคะ มันจะแซ่บ อุ้ย จะใส่หลายๆ พอมันจะกินบ่หมด
โอ้ย หลายคนกินอยู่
หลายคนกินอยู่เด้
เอาหลายมันจะใส่
เอา
ไอ้เสี่ยงก็สิมาอยู่
ซุ่มอยู่บ้าน
ซุ่มอยู่บ้านก็ถ่ากินอยู่ บ่ได้กินบ่ยอม
ปีกล้วยนะคะ ปีกล้วย
ใส่ดอกกล้วย
ใส่ให้มันแข็ง
ใส่ให้มันแข็ง
นั่น ใส่ถุงยาง
ถุงมือล่ะ อยากได้ถุงมือ
ถุงมือ ถุงยาง โอ้ย คู่หนึ่ง
แม่น
บ่เบิดแล้วบ่อยู่หนองสา
โอ้ย หลาย เจ้าไปใช้มีแต่อันเดียว
ใส่วิธีนวดนวดไปนะครับ เป็นมันเข้ากันเนาะ
แม่น นวดนวดจักหน่อย
ขันเลยพี่ ขันเลย
เออ ขันหลายมัน ขันหลายมันแตก มันบ่แซ่บอีกเด้
เอา มันแห้ง
มันแห้งบ่
เออ
โอ้
พูดอะ
คักเสียเด้นี่ ลองซิมจะว่ากันนะพ่อเต้า ซิมกันนะ จางคือเข้ม เอา โอ้ย แขนโจโก้อยู่ สุดยอด สุดยอด อื้อหือ จางคือเข้ม จัดการแล้วบ่
แซ่บอย่างเดียว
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 สมใส่ยังไงเพื่อนมึงเอา
เอาอีกสิ อีกบ่เดี๋ยวนี้มึง
มดแดงกระต่ายขึ้นแล้วพ่อ
เดี๋ยวมดแดงก็ทั้งแล้ว เอา
มาแล้วครับ
มาเลยครับ โอ้
โอ้ย
ย เอาซิมกันเถอะนะ
ชั่วโมง
แม่เอ้ย แซ่บอย่างเดียว สุดยอด
เอาตัวไหนเสี่ยงไหม นี่บ่ ตัวไหนเสี่ยงมา
แล้วเด้บัดนี้
ไว้ ลงสีสีเลยบัดนี้
มะนาวเพิ่มเติมเล็กน้อย มดแดงบ่สะใจ
มา มาคั่นหน่อยลูกพี่
ออกเปลือกมะนาวเนาะ
โอ้ย เนี่ย
ยังบอกยัง
บ่ เอาแต่อันนี้ก็ได้เท่าไหร่
คนละครับ
โอ้ มันแซ่บ มันแห้ง สมตืมอีกอยู่
แซ่บเลยบัดนี้
สุดยอด สุดยอด
เอาเบิ่งผักเข้าแน่นี่เอ้ย
เอางานแรก
เธอกินขนมเละตุ้มเป๊ะ โอ้ย วิลล่า อ้าว เละ เละ
ฉันไม่ไหวแล้วนะ มึงเนี่ยผมอัพเข้าไป โอ้ย อันบ่แซ่บไปเช็คร่างกายไปแล้วพี่
โอ้ แม่นอีหลี แซ่บ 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 ยอมรับว่าแซ่บอีหลี
อันบ่แซ่บไปเช็คร่างกายเลย กินสมุนไพรเขา
เละค่ะ เละขนมค่ะ เละขนมเลย เบิ่งดู ติดตีน ติดมือ ติดไปเบิดเลยนั่น หือ บ่อื้อ อื้อแล้ว อีหลีนั่นแล้ว
โอ้ ย่าน
เอามือมา
รับสายนั่น
เน่ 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 เปียะ เปียะ ปะ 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 ปะ
ได้เลยบ่
เดี๋ยว
เอาไปเลยครับ ครับ เอ้ย ลาอยาก
พอสำใดสำหนึ่งเอามาเลี้ยงไว้เป็นปีแล้ว
ลาอยากเอ้ย
ผักติ้ว
ผักติ้ว
ติ้ว
ติ้ว ผักแข้ง ผักแป้น ผักเปิ้น ไอ้สะระแหน่ ข่า แก้โควิด เอาเมียนเข้าไป
ขิง นี่ หอม ครบเซ็ต
หยังเจ้าสิกินนำบ่
เราอยาก
เอาแล้วซิมดู
<laughs> มื้อนี้เราบืนได้แล้วอยาก
บืนใส่แล้วจะเอานี่ มื้อเช้านี่พอดีได้ข้าวต้มมาพะยา จบเลย
มึงดู
แล้วมาสิอยู่แล้วปีนลงแล้วแหละ
อย่าเอาตีนมาใส่ จบเลย
ข่อยเฮ็ดดีเลยติ
โอ้ย หัวมันอ่อนนี่ หอยบ่ น้ำบ่ได้พาเนาะ
อ่อนอยู่ อ่อนอยู่ เออ กินรส
เว้าดำ เอ้ย
เอาตีนใส่ เอาปากใส่จังถือลักษณะ
ฝนมา
เอา
มาโลด
ฝนมา
ถือเลย
ยังมาเช้า
เช้าทั้งเช้าทั้งแลง
ผักก็ธรรมดาแล้ว
แค่ผักก็แซ่บแล้ว
ยังบ่ว่าหั่นเลยบ่
หั่นอยู่ หั่นคือซุ่มหัวเนี่ย เฮ็ดเล่น เฮ็ดเล่น
ที่ว่าเอานี่ใส่หรอ
เออ นี่มันร่วนตัว
โอ้ย มาเลยครับ ไปกินข้าวนะ
มามา มา ไป
มา มา มา
อ้วน เอิ้นอ้วนเนี่ย มันจะใจอยู่นี่ เฮ้ย เอิ้นมา
เต็ม เอาไปดิ เอาเลย
ไปแล้ว โอ้ย
กินก่อน
โอ้ย จะมีไหม ถ้าผมควร
แห้งแล้ว ขอรับการอยู่ นี่ยังใช่นั่นละ
ร้านหนึ่ง
โอ้ นี่เหรอ
ไปถือก็พายแล้วก็แห้งเลย
แค่แบบนี้ก็สั่นหมดเลย เขามากินของของกลาง
เราเห็นกันเนาะ แต่สั่นแล้วเฮียมันออกแบบนี้ จังไรเนาะ
มันก็ไปกินบ่ค่อยจุกเลยเนาะ บ่ค่อยจุกมันมือหน่อยเนาะ อ้วน ก็ลงกะอ้วนนี่เนาะ หัวขาว
มันเบิดจงเอาคือ มันก็หาจะดีมันก็ได้มาที่เลย
ยังหลายอยู่ ยังหลายอยู่ โอ้ย พยายามยังไงก็เอามาเที่ยวละถุงปุ๋ยเนาะ